ครับมาดูความน่ารักครับ บริเวณในคอกครับ บรรยากาศครับ นี่ครับ นี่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  มุดใต้ท้องแม่แล้วครับ หิวนมอีกแล้วมั้ง มุดใต้ท้องแม่นะครับ ให้ดูครับ มุดใต้ท้องแม่อีกแล้วสายชนใหญ่ หิวนมแล้วมั้ง นั่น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  นั่น หิวนมละหิวนมละอะไรละอะไรกินละกินละนมละ กินนมละกินนมละ หิวนมละ สงสัยจะหิวนม ฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ช่อง YouTube เข้ามาก็กดติดตามกันเยอะๆนะครับ น่าจะได้ไม่พลาด นี่สุดรอครับสุดรอ สุดรอประจำคอกครับ นี่แม่สายชนน้อยครับนี่แม่สายชนใหญ่ สายชนน้อยครับนู่นครับ ไม่ห่างกันเลยครับนอนด้วยกัน ห่างกันไม่ได้ครับห่างละสายตากันไม่ได้เลย นั่นกินนมละจบจบจบละกินนมละ สายชนใหญ่ หิวนมหิวนมหนูหิวนม อ่า อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพื่อ ช่วยให้น้องๆได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ น้องสายชนน้อย คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องสายชนเจ้าสยาม เดี๋ยวจะทำคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ